ขอสวัสดีครับ นักศึกษาวิชาทหารชั้นปีที่ 4 ทุกนาย ก่อนอื่นครูต้องขอแนะนำตัวก่อนนะครับ ครูชื่อร้อยเอกรังสรรค์ปัตลี ตำแหน่งครูวิชาทหารม้า ศูนย์การฝึกนักศึกษาวิชาทหารมณฑลทหารบกที่ 33 การศึกษาจบนักเรียนใน 10 เหล่าทหารม้ารุ่นที่ 29/39 ราชการสนามจะเป็นการปฏิบัติภารกิจในพื้นที่ชายแดนภาคเหนือเป็นหลัก และปฏิบัติภารกิจในพื้นที่จชต.ณ หน่วยเฉพาะกิจยะลา ในปีพ.ศ. 2558 และ 2559 วันนี้เราจะมาทำการเรียนการสอนกันในวิชาการอ่านแผนที่และการใช้เข็มทิศ ซึ่งมีอยู่ด้วยกัน 4 บท ประกอบด้วยบทที่ 1 เครื่องหมายแผนที่ บทที่ 2 เครื่องหมายทางทหาร บทที่ 3 การฝึกปฏิบัติบนแผนที่ และบทที่ 4 การฝึกปฏิบัติในสนามสำหรับเครื่องหมายแผนที่และเครื่องหมายทางทหารที่มีใช้อยู่ในกิจการทหารนั้น มีเป็นจำนวนมาก แต่ความมุ่งหมายในการศึกษาขั้นนี้มีเพียงเพื่อจะสอนให้นักศึกษามีความรู้ในเรื่องเครื่องหมายแผนที่และเครื่องหมายทางทหาร ที่ใช้อยู่ในวงการทหารทั่วๆไปเท่านั้น ทั้งนี้เพื่อให้นำไปประกอบการอ่านแผนที่และปฏิบัติการทางทหารต่างๆได้ตามความจำเป็น จึงได้พิจารณาตัดตอนและนำมาให้ศึกษาเท่าที่จำเป็น ที่นักศึกษาควรจะต้องทราบเท่านั้น บทที่ 1 เครื่องหมายแผนที่ เครื่องหมายแผนที่คือเครื่องหมายที่กำหนดขึ้นสำหรับใช้พิมพ์ลงบนแผนที่ เพื่อแทนลักษณะภูมิประเทศและสิ่งที่มนุษย์สร้างขึ้น ตามปกติแล้วเครื่องหมายเหล่านี้จะมีพิมพ์แสดงไว้ที่ขอบระวางของแผนที่ทางด้านซ้ายมืออย่างละเอียดทุกฉบับดังนี้คือ ถนนพื้นแข็ง1ทางวิ่ง ถนนพื้นแข็ง2ทางวิ่ง ถนนพื้นแข็ง2 ถึง 3ทางวิ่ง ถนนพื้นแข็ง3 ถึง 4ทางวิ่ง ถนนพื้นอ่อน 1 ถึง 2ทางวิ่ง ถนนพื้นอ่อน 3 ถึง 4ทางวิ่ง ถนนพื้นอ่อน 2ทางวิ่ง ทางเกวียน ทางคนเดิน สถานีรถไฟ อาณาเขตประเทศ เขตจังหวัด เขตอำเภอ ลักษณะเขตชุมชน ลักษณะหมู่บ้าน สายโทรเลข สายไฟฟ้าแรงสูง หาดทราย อุโมงค์รถยนต์ อุโมงค์รถไฟ สะพานรถไฟ สะพานรถยนต์ สะพาน สะพานคนเดิน สะพานข้ามถนน ท่าลุยข้าม ท่าข้าม ถนนพูนดิน ทางรถไฟพูนดิน แก่งน้ำใหญ่ แก่งน้ำ น้ำตกขนาดใหญ่ น้ำตก ที่ตั้งจังหวัด ที่ตั้งอำเภอ ที่ตั้งกิ่งอำเภอ วัดมีโบสถ์ วัดไม่มีโบสถ์ สำนัก และศาลาที่พัก เจดีย์พระปรางหรือสถูป โบสถ์คริสต์ ศาลเจ้าหรือศาลเทพารักษ์ โบสถ์มุสลิม โรงเรียน ประภาคาร บ่อน้ำ นาเกลือ ทะเลสาบมีน้ำตลอดปี ทะเลสาบมีน้ำไม่ตลอดปี ลักษณะที่ลุ่ม สวนและไร่ ทุ่งหญ้า พื้นที่เพาะปลูก พื้นที่ลุ่ม ป่าโกงกาง ป่าจาก ต่อไปเป็นบทที่2เครื่องหมายทางทหาร เครื่องหมายทางทหารคือเครื่องหมายที่กำหนดขึ้นโดยการใช้รูปลายเส้น ตัวเลข ตัวอักษร ตัวย่อ สี หรือโดยการใช้สิ่งเหล่านี้ผสมผสานกัน เพื่อแสดงให้ทราบถึงหน่วยทหาร และการปฏิบัติการหรือที่ตั้งต่างๆทางการทหาร ตามปกติแล้ว มักจะนำเครื่องหมายทางทหารไปใช้ประกอบกับแผนที่ สถานการณ์ แผนที่สังเขป แผ่นบริวาร ภาพถ่ายทางอากาศ และแผนผังการจัดกำลังของหน่วยทหาร เครื่องหมายทางทหารที่เห็นว่า จำเป็นจะต้องทราบมีดังต่อไปนี้ 1. เครื่องหมายมูลฐาน มีดังต่อไปนี้ หน่วยทหาร ที่บังคับการ ที่ตรวจการ ตำบลจ่ายสิ่งอุปกรณ์ ขบวนสัมภาระ ส่วนสีที่ใช้เขียนเครื่องหมายเพื่อแสดงความหมายต่างๆในแผนที่มีดังนี้ สีน้ำเงินใช้แทนหน่วยทหารฝ่ายเดียวกัน สีแดงใช้แทนหน่วยทหารฝ่ายข้าศึก สีเขียวใช้แทนเครื่องกีดขวาง สีเหลืองเป็นพื้นที่เป็นพิษ ในการเขียนในการใช้สีฝ่ายเราเป็นสีน้ำเงิน ฝ่ายข้าศึกใช้สีแดง ในลักษณะที่ไม่มีสีจะใช้ก็ให้ใช้วิธีเขียนเครื่องหมายเพื่อแสดงหน่วยทหารฝ่ายเดียวกันด้วยเส้นเดี่ยว และหน่วยทหารฝ่ายข้าศึกด้วยเส้นคู่ การแสดงที่ตั้ง เมื่อเขียนเครื่องหมายลงบนณที่ใดก็ย่อมแสดงว่าความหมายตามเครื่องหมายนั้น ตั้งอยู่ณที่นั้นสำหรับเครื่องหมายที่แสดงถึงที่ตั้งที่แน่นอน หรือในปัจจุบัน จะต้องเขียนด้วยเส้นทึบ ส่วนเครื่องหมายที่แสดงถึงที่ตั้งที่คาดว่าจะตั้ง หรือที่ตั้งในอนาคตจะต้องเขียนด้วยเส้นปะส่วนเครื่องหมายแสดงขนาดหน่วยของทหาร เครื่องหมายแสดงขนาดหน่วยของทหาร ส่วนมากจะเขียนไว้ตรงกึ่งกลางตอนบนของรูปเครื่องหมายมูลฐานต่างๆ ยกเว้นเฉพาะเครื่องหมายที่ปฐมพยาบาลในระดับหน่วยตั้งแต่กรมผสมลงมา จะเขียนไว้ทางด้านซ้ายของเครื่องหมาย เครื่องหมายแสดงขนาดหน่วยของทหารมีดังต่อไปนี้ เครื่องหมายแสดงขนาดหน่วยทหารเป็นหมู่ ตอน หมวด กองร้อย กอง กองพัน และกรม กองพล กองพลน้อย กองทัพน้อย กองทัพ กองทัพภาค หมู่กองทัพ เครื่องหมายแสดงขนาดหน่วย หน่วยเฉพาะกิจจะเขียนครอบบนขนาดหน่วย เป็นกองร้อยชุดรบ กองพันเฉพาะกิจ การเขียนการจัดกำลังหย่อนกำลังใช้เครื่องหมายลบ เพิ่มเติมกำลังใช้เครื่องหมายบวก กองพันทหารม้ารถถังหย่อนกำลัง กองพันทหารราบเพิ่มเติมกำลัง เครื่องหมายหน่วย เป็นรูปสี่เหลี่ยมผืนผ้า หมายถึงเครื่องหมายที่แสดงให้ทราบถึงลักษณะการปฏิบัติงาน หรือเหล่าของหน่วยทหาร ซึ่งตามปกติแล้วจะต้องเขียนรูปเครื่องหมายหน่วยนี้ไว้ภายในประมาณตรงกลางของรูปเครื่องหมายมูลฐาน เช่น ทหารราบ ทหารราบยานเกราะ ทหารม้า ทหารม้ารถถัง ทหารม้าลาดตระเวน ทหารม้าบรรทุกยานเกราะ ทหารปืนใหญ่ ปืนใหญ่ต่อสู้อากาศยาน ทหารช่าง ทหารสรรพาวุธ ทหารการสัตว์ ทหารแพทย์ หน่วยทหารสารวัตร หน่วยทหารสื่อสาร หน่วยทหารพลาธิการ หน่วยบินทหารบก หน่วยบินทหารอากาศ เครื่องหมายแสดงตำบลจ่ายสิ่งอุปกรณ์เฉพาะอย่าง ตำบลจ่ายสิ่งอุปกรณ์บางอย่างซึ่งนักศึกษาอาจจะพบได้บ่อยๆในการฝึกราชการสนามก็คือตำบลจ่ายเสบียง ตำบลจ่ายน้ำ ตำบลจ่ายน้ำมันเชื้อเพลิงและหล่อลื่น และตำบลจ่ายกระสุน การใช้เครื่องหมายทางทหารเพื่อแสดงให้ทราบว่าเป็นตำบลจ่ายสิ่งอุปกรณ์ประเภทใดนั้น ได้มีการกำหนดเครื่องหมายไว้เฉพาะ เพื่อแสดงถึงสิ่งอุปกรณ์เป็นอย่างๆไป โดยให้เขียนไว้ตรงกึ่งกลางภายในของรูปเครื่องหมายมูลฐาน ที่ตั้งตำบลจ่ายสิ่งอุปกรณ์ เช่นเสบียงคน เสบียงสัตว์ น้ำมันเชื้อเพลิง น้ำมันเชื้อเพลิงอากาศ กระสุนปืนใหญ่ กระสุนอากาศยาน หลักการประกอบสัญลักษณ์ 1. ผังการประกอบสัญลักษณ์ ขนาดหน่วย หน่วยที่ระบุถึง หน่วยเหนือ หน่วยเครื่องหมายเหล่า อาวุธประจำหน่วย หลักการทั่วไปในการประกอบสัญลักษณ์ หน่วยที่ระบุถึง หมายถึงหน่วยเล็กที่สุดที่ต้องเขียน ขนาดหน่วย เป็นการแสดงขนาดของหน่วยที่ระบุถึง สัญลักษณ์ เหล่าหรืออักษร เป็นการแสดงเหล่าของหน่วยที่ระบุถึง ถ้าไม่มีให้ใช้อักษรย่อแทน อาวุธประจำหน่วย สำหรับ หน่วยบางหน่วยที่มีอาวุธประจำหน่วยเท่านั้น หน่วยเหนือ หมายถึงหน่วยบังคับบัญชาตามลำดับของหน่วยที่ระบุถึง กรณีที่หน่วยเหนือไม่เป็นไปตามลำดับขั้น ของหน่วย ที่ระบุถึง ให้เขียนสัญลักษณ์ขนาดหน่วย ไว้ส่วนบนของตัวเลขหน่วย นั้นด้วย ในกรณีที่ต้องเขียนหน่วยหนึ่งหน่วยใดเพียงหน่วยเดียว โดยไม่ต้องเขียนหน่วยเหนือ ให้เขียนหน่วยไว้ทางขวา ของสัญลักษณ์หน่วยทหาร ตัวอย่างการเขียนสัญลักษณ์และกิจกรรมทางทหาร ถ้าเป็นหน่วยทหารตั้งแต่ระดับกองพันลงมา คำว่า หน่วยเหนือ ในที่นี้ให้เขียนเป็นตัวเลขนามหน่วย กรมหรือกรมผสม ที่ตนสังกัดลงไปทางขวา แล้วเขียนตัวเลขนามหน่วยของตนไปทางซ้าย เช่น กองร้อยเครื่องยิงหนักกรมทหารม้าที่5เครื่องหมายแสดงอาวุธชนิดต่างๆ ที่เขียนลงในแผนที่ อาวุธชนิดต่างๆใช้เครื่องหมายสัญลักษณ์ดังต่อไปนี้คือ เครื่องยิงลูกระเบิด ปืนกล ปืนใหญ่กระสุนวิถีโค้ง ปตอ รถถัง รถสายพานลำเลียงพล เครื่องหมายแสดงพื้นที่ปฏิบัติการและการวางกำลัง พื้นที่ปฏิบัติการของหน่วยทหารย่อมแสดงไว้ด้วยเส้นที่ลากขึ้นประกอบการใช้อักษรย่อต่างๆเพื่อให้ทราบถึงเขตที่หน่วยจะต้องรับผิดชอบ และแนวปฏิบัติการต่างๆซึ่งประกอบด้วยเส้นกั้นเขต จุดประสานการปฏิบัติ และเส้นที่ลากเพื่อแสดงให้เห็นแนวต่างๆ ตามปกติแล้ว การแสดงให้ทราบถึงเขตปฏิบัติการของหน่วยขนาดใด ย่อมจะใช้เครื่องหมายขนาดหน่วยตามที่ได้กล่าวมาขั้นต้นแล้ว โดยเขียนแทรกไว้ในระหว่างเส้นกั้นเขตของหน่วยนั้น รวมทั้งบอกหมายเลขนามหน่วยของหน่วยนั้นๆไว้ที่เครื่องหมายขนาดหน่วยด้วย โดยธรรมดาแล้วหน่วยที่แสดงพื้นที่ปฏิบัติการ จะต้องเป็นหน่วยตั้งแต่ระดับกองร้อยขึ้นไป สำหรับพื้นที่การวางกำลังคงใช้เครื่องหมายลายเส้น ประกอบเครื่องหมายขนาดหน่วย อย่างเช่นจุดประสานการปฏิบัติ กองรักษาด่านทั่วไป กองรักษาด่านรบ กรอบหน้าพื้นที่การรบ เส้นกั้นเขต เส้นกั้นเขตทางข้าง พื้นที่วางกำลังของหมวด พื้นที่วางกำลังของกองร้อย ที่รวมพลของกองร้อย เส้นหลักการลุก ที่หมาย ทิศทางเข้าตี เครื่องหมายป้อมสนามและเครื่องหมายทางการช่าง มีดังนี้ คูยิงหรือคูติดต่อ คูยิงที่มี ที่พาดปืน ที่พักกำบัง ที่พักกำบังที่มีเครื่องกำบังเหนือศีรษะบนพื้นดิน ที่พักกำบังที่มีเครื่องกำบังเหนือศีรษะใต้ดิน ตำบลแข็งแรง พื้นที่ซึ่งดัดแปลงเป็นป้อมโดยทั่วไป พื้นที่ซึ่งมีการทำลาย เครื่องกีดขวางดักรถถังยังไม่ทราบชนิด คูดักรถถัง คูดักรถถังมีการพราง ไม้ปักหรือขวาก หรือสิ่งที่คล้ายกัน เครื่องปิดถนน เครื่องกีดขวางลวดหนามยังไม่ทราบชนิด เครื่องกีดขวางลวดหนามหีบเพลงชั้นเดียว เครื่องกีดขวางลวดหนามหีบเพลงหลายชั้น เครื่องกีดขวาง รั้วลวดชั้นเดียว เครื่องกีดขวางรั้วลวดสองชั้น เครื่องกีดขวาง ลวดกระโดดต่ำ ลวดกระโจมต่ำ เครื่องกีดขวางลวดกระโจมสูง เครื่องกีดขวางลวดสะดุด ทุ่นระเบิดสังหาร ทุ่นระเบิดดักรถถัง ทุ่นระเบิดดักรถถังและกับระเบิด ทุ่นระเบิดสังหารประกอบกับลวดสะดุด กับระเบิด บทที่ 3 การฝึกปฏิบัติบนแผนที่ และบทที่ 4 การฝึกปฏิบัติในสนาม ด้วยสถานการณ์โควิดในปัจจุบันยังมีความรุนแรงอยู่ ในการปฏิบัติในบทที่ 3 และบทที่ 4 จึงไม่สามารถฝึกปฏิบัติได้ ถ้ามีโอกาสครูจะได้ดำเนินการฝึกปฏิบัติบนแผนที่และการฝึกปฏิบัติในสนามให้นักเรียนได้ดู ก็ขอขอบคุณนักศึกษาทุกนายสำหรับการเรียนการสอนในชั่วโมงนี้ ขอขอบคุณครับ